เออไรไปไรไปอุ้ยรอบนี้มาเท่าไหร่ โอ้ยสองพัน เฮ้ย รอบเดียวสองพัน มาอย่างนี้ผมบอกเลยทุกคนมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับเออ หล่อมาขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะคุณนะ เออว่าวันนี้ผมก็มากับหน้าเว็บ ไอ ซี ห้าห้า เนาะคุณเนาะ ize ห้าห้า นะคุณนะมา เดี๋ยวเราไปกันที่ สล็อตกันเลยดีกว่ารออะไรอ่ะเออ ไปกันที่สล็อตเลยดีกว่าแต่แน่ๆผมอยากตามแต่ไอ้ค่าย PG แหละทุกคนเมื่อวานมันก็ปิดปรับปรุงอยู่นะผมไม่ได้ตามเลยเออคือเมื่อวานผมเสีย ง่ายๆคือเมื่อวานผมเสียครับเออมาเดี๋ยวไปตามเกมกันเลยดีกว่าวันนี้มาเอาทุนคืนแล้วกัน วันนี้ขอมาเอาทุนคืนแล้วกันนะคุณอาขอไปตามเกมอะไรดีอะ เกมอะไรดีอะโอ้ยไอ้นี่แล้วกัน Cocktail Night แม่สาวค็อกเทล ขอไปตามเกมแม่สาวค็อกเทลหน่อยแล้วกันนะคุณนะ มา เปิดมาก็มากับทุนหนึ่งพันนะคุณอาวันนี้ผมก็มากับทุนหนึ่งพันนะทุกคนอ๋อผมก็มากับทุนหนึ่งพัน ขอไป bet สี่เอ้ยไม่เอา bet ห้าดีกว่าเออทุนตั้งหนึ่งพันนะครับกลัวอะไรอะ ทุนตั้งหนึ่งพันนะครับกลัวอะไรอ่ะเออเปิดโบเลยแล้วกันมาเออดอกแรกดอกแรกเอ้ย อะไรอะดอกแรกมาขนาดนี้โอ้โห โอ้ยแม่สาวค็อกเทลมาถึงก็ต้อนรับกันอย่างนี้เลยเหรอห้าร้อยสองบาทเออผมบอกแล้วทุกคนสำหรับใครที่แบบสนใจอยากเรียกตามมาคุณอาก็คลิกลิงก์ไปที่ใต้คอมเมนต์ของผมแล้วลองเปิดใจไปไปตามดูเอาเข้า free spin เฉย เข้า free spin อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิครับผมบอกแล้วเฮ้ย ยังไงอีกรอบนึงคูณมาไหมโอ้โห ไปคูณไม่เป็นไรเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดบาท เฮ้ย มาดิสำหรับใครที่แบบสนใจอยากเรียกตามนะคุณอาสำหรับใครที่แบบยังมองหาเว็บเล่นหรือว่าค่ายที่เล่นอยู่เนาะคุณอาก็ลองไปเล่นไปตามจากค่ายที่ผมเล่นในลาวเฮ้ยหนึ่งพัน เฮ้ย ยังไงต่อโอ้โห มาดิครับหนึ่งพันสี่ร้อย โอ้โหแตกขนาดนี้แจกเลยดีกว่าไหมทุกคนผมบอกเลย แตกขนาดนี้แจกเลยดีกว่าไหมอือ
Okay.
ยังไง ยังไงไรต่อไรต่อโอ้ยเหลือสามหมุนสุดท้ายกับ free spin ผมเหลือสามหมุนสุดท้ายยังไงคูณหกเข้าไป เออยังไงคูณไปอีกรอบหนึ่งคูณเข้าไปสิบสองโอ้ยผมบอกแล้วสามร้อยเจ็ดบาท เออมาดิครับสำหรับใครที่แบบสนใจอยากเล่นอยากตามคนนะลองเปิดใจไปเล่นไปตามดูคนนะลองเปิดใจไปเล่นไปตามดูเด้อเออ ยเคมาสามตัว ไงมาอีกรอบนี้สามร้อยสามสิบโอ้โหผมบอกเลยทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องจัดแม่สาวค็อกเทลดูดิครับถึงกับเอาไวหด ยังไงอะ อาบเลยอ่ะโอ้โห เออเงินรางวัลรวมเงินรางวัลรวม สองพันเจ็ดร้อย โอ้โหอย่างคุ้ม เข้า free spin ทีละอย่างคุ้มผมบอกแล้ว ไหลไปต่อเอ้ยเอ้ย โอ้ยไหลไปผมยังไงสามสิบสองคูณเท่าไหร่คูณสองเปล่าเมื่อกี้โอ้ยคูณสามสิบ โอ้ยไหลไปต่อไหลไปต่อรออะไรอ่ะไหลต่อไม่รอแล้วนะเอ้ยมาดิครับรอบนี้เท่าไหร่ อุ้ยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเลยเหรอ โอ้โหผมบอกเลยทุกคนเล่นทีเดียวอย่างคุ้มแม่สาวค็อกเทลเนี่ยเล่นเล่นรอบเดียวอ่ะเออไม่ใช่ดิเออนั่นแหละเล่นรอบเดียวอยู่ได้เป็นแบบ เกือบเดือนอ่ะง่ายๆ เออยังไงผมบอกเลยทุกคน สำหรับใครที่แบบสนใจอยากเล่นตามคุณนะก็คลิกลิงก์ไปที่ใต้คอมเมนต์ของผมแล้วลองเปิดใจไปเล่นไปตามดูนะคุณนะลองเปิดใจไปเล่นไปตามดูเด้อเพราะเว็บเขามันฝากถอนไม่มีขั้นต่ำอยู่แล้วเนาะหนึ่งพันเฮ้ยแต่ขนาดนี้ครับผมบอกเลยแจกดีกว่าเออถ้าคุณจะแตกขนาดนี้ผมแนะนำให้แจกเลยดีกว่า เออไหลไปรอบนี้คือแบบพอละคือผมจะชิ่งเลยได้รอบนี้คือผมชิ่งเลยทุกคนไม่อยู่ให้มันแดกต่อได้รอบนี้คือชิ่ง ยังไงสเกติวสเกติวโอ้ยเข้า free spin เฉย เข้า free spin เฉยอะครับแปดร้อยแปดร้อยแล้วก็เข้า free spin อีกสิบหมุน เออนั่นไงผมบอกแล้วแปดร้อยแล้วก็เข้า free spin อีกสิบหมุนนะครับเออง่ายๆครับเออผมบอกแล้วทุกคน สำหรับใครที่แบบสนใจอยากเล่นอยากตามมาคุณอาก็คลิกลิงก์ไปที่ ก็ลองคลิกลิงก์ไปที่ใต้คอมเมนต์ของผมดูนะคุณอาลองคลิกลิงก์ไปที่ใต้คอมเมนต์ของผมดูนะคุณอ๋อเออ เออมาเท่าไรรอบนี้อุ้ยสี่ร้อย โอ้โหผมบอกแล้วทุกคนทุนหนึ่งพันจะถึงหนึ่งหมื่นไหม ถ้าทุนหนึ่งพันถึงหนึ่งหมื่นได้นี่คือแบบโอ้โหคือแบบสุดยอดเลยนะคุณนะเอาตรงๆเลยคือแบบสุดยอดเลยเอาเรื่องเอาจ๋าจัดเลยถ้าทุนหนึ่งร้อยถึงหนึ่งหมื่นอ่ะ เออไรไปไรไปอุ้ยรอบนี้มาเท่าไหร่ โอ้ยสองพัน เฮ้ย รอบเดียวสองพัน มาอย่างนี้ผมบอกเลยทุกคนมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับเออ โอ้ยรอบเท่าไหร่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็เอาจ่ายอยู่นะคุณนะหนึ่งร้อยก็เอาเรื่องเอาจ่ายอยู่นะ เอ้ยไรไปไรไป สวัสดียังไงยังไงต่อยังไงต่อเว้ย โอ้ยไรไปน้ำไม่หรอรอบสุดท้ายโอ้ยไม่มาไม่เป็นไรทุกคนไม่มาไม่เป็นไรสองพันอุ้ย อุ้ยอย่างคุ้มผมบอกเลยทุกคนอย่างคุ้มได้มาอย่างคุ้มอ่ะเออดูดิครับทุนหนึ่งพันได้มาเก้าพันนะครับเออได้คืนมาเก้าพันนะครับโอเคนะคุณนะงั้นผมขอชิ่งไปเลยขอชิ่งเลยทุกคนได้แล้วคือออกได้แล้วคือถอนนะทุกคนนะเออผมได้แล้วเดี๋ยวผมชิ่งเลยทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปลาไปถอนตังก่อนนะคุณนะโอเคงั้นคลิปวิดีโอนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณนะสำหรับใครที่แบบชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคุณนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคุณนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆผมด้วยนะคุณนะโอเคงั้นผมขอกราบลาทุกคนไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ